นะจ้า จ้า เอาแม่มันออกแล้วพี่น้อง สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้วารีมาหาเห็ดเนาะ ก็มาเจอผลไม้ป่า เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเก็บว่าต้นมันอยู่แบบไหน เดี๋ยวไปเก็บกันจ้า ไปเลยจ้า เป็นหมากไม้ที่สมัยเด็กน้อยเคยกินจ้ะพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่พาน้องเก็บหมากท่องแล่งกินจ้ะพี่น้อง เวลาเฮาเข้าป่าหาเห็ด เวลาเฮาหิวข้าว สมมุติว่าเฮาบ่ได้ห่อข้าวมา เฮาก็เก็บหมากไม้กิน ฮองท้องจ้ะพี่น้อง มีหลายจ้ะพี่น้อง ต้นบักท่องแล่ง บางคนเขาก็บ่กิน แต่ว่าอันนี้ก็พาพี่น้องมาย้อนอดีตเนาะ ว่าผู้ใดเคยกินแน่ ใครเคยกินก็เมนบอกกันนะจ้า ทางบ้านพี่น้องเอิ้นว่าต้นอีหยัง บ้านทางสาวารีเอิ้นว่าหมากท่องแล่งจ้า ต้นมันไม่สูงจ้ะ เตี้ยๆ พี่น้องเอ้ยเนี่ย มันเป็นหมากไม้สมัยน้อยๆ แต่น้อยๆ เก็บกิน เวลามาหาเห็ดจังซี่ก็เก็บกินพี่น้อง นี่จ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินหมากท่องแล่งแล้วจ้า จ้า เอาเม็ดมันออกแล้วพี่น้อง ล้างแล้วพี่น้อง ล้าง รสชาติหวานๆ จ้ะพี่น้อง แต่บ่หวานแฮง หวานแบบ บอกบ่ถืกอะ สมัยแต่น้อยไปหาเห็ดเนาะ เก็บกิน บ่มีขนม สมัยแต่กี้ บ่มีขนม บ่มีเงินซื้อขนมกิน ก็เก็บหมากไม้ป่าพี่น้องกิน ไปหาเห็ดไปนำแม่ อันนี้มันบ่สุก เอาเม็ดมันออกพี่น้อง บ่เคยกินเม็ดมัน อันนี้ถือว่าบ่สุกคัก คันสุกคักๆ เนี่ยมันจะเป็นแบบสีม่วงๆ เนี่ยพี่น้อง สุกคักๆ ใครเคยกินเม่นบอกไงนะจ้า หลานมากินหลานว่ากินบ่เป็น เด็กน้อยสมัยนี้กินบ่เป็นพี่น้อง ตื่นขึ้นมากะ ขนม ไปร้านค้าเด็กน้อย ตะกี้นั่นขอเงินแม่ไปโรงเรียนน่ะ แต่ละบาทน่ะ มีแข่งกีฬาจั่งสิได้พี่น้อง อย่างหลายได้ 5 บาท คันว่าวันปกติบ่มีแข่งกีฬาบ่ได้ บ่มีมื้อพิเศษบ่ได้ บ่กล้ายำในมัน ไก่ กินบ่เบิดหรอกพี่น้อง ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะ มีหยังก็กินเนาะ กินเพื่ออยู่ บ่แม่นอยู่เพื่อกินเนาะ มีกินก็ดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะ หวัดดีจ้า ขอบคุณค่ะ